ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาววาวามาอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เหรอทำงานอาหารเช้าวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เป็นเวรของวา แล้วก็ ตอนนี้ก็ ครัวก็จะปิดแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเพราะเราอาหารเช้าเราปิดกันประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วเดี๋ยววาจะเก็บ เก็บแล้วก็ เอ่อทำใส่ถาดไว้เตรียมเพื่อวันพรุ่งนี้นะคะ งานก็ งานก็มีเยอะอยู่ค่ะ งานเยอะอยู่ค่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ที่ทอดที่วาทอดนะคะ วาก็หายปกติแล้วค่ะ วาก็ วาขอบคุณวาขอบคุณกำลังใจทุกๆคนนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ ส่งกำลังใจมาให้วานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
<laughs> วันนี้มาทานอาหารเช้ากันนะคะ รวมรวมตัวค่ะ รวมญาตินะไม่ได้เอ้ยไม่ได้รวมญาตินะ รวมตัวค่ะ
รวมหน้า
รวมหน้าบุญรวมเพื่อนบ้าน
Så på Facebook om det er noen som vil overta klubb, da.
ย่า สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนรูเบน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับวะ Kan kan du se si bye เฮ้ย
Som du vil ha.
Si bye เฮ้ย
Sånn bakmaskiner bare. Sette på dem på natta, så.
Jeg har hørt det er mange som sier det de har mye bedre.
วันนี้ ก็นี่ก็จะหั่น ผลไม้ก็จะเสร็จแล้ววันนี้ ทำแบบรีบๆมาก เพราะว่าเรา เลิกงานบ่ายสองเข้างานเจ็ดโมงเลิกบ่ายสองของอาหารเช้านะคะพรุ่งนี้ก็ทำอาหารเย็นต่อเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ว่าถ้าทำงานนะคะ ว่าจะแบบ คือว่าจะใส่ใจนะคะ ใส่ใจเรื่องอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือทุกอย่างที่เราทำนะคะ เพราะว่าอยากให้ งานที่เราทำมานี่ออกมาดีนะคะ เพราะว่าอย่างอาหารอาหารเช้าเราก็อยากให้ลูกค้า เขาพอใจมากที่สุดค่ะ เพราะว่า นั่นคืองานของเรานะคะ งานกุ๊ก ต้องคนที่รักกุ๊กจริงๆนะคะ ถึงจะทำ เพราะว่า จะใส่ใจเรื่องรายละเอียดทุกอย่างไม่ว่าจะการตกแต่ง เอ่อ ชิมรสชาติอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเราไม่ไม่ชอบการทำอาหารมันก็จะทำออกมาไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเราชอบการทำอาหารเราก็จะ ออกมาสวยงาม ตอนนี้ก็ที่ทำงานก็เปลี่ยนเมนูใหม่แล้วนะคะ ว่ามาอยู่นอร์เวย์ ว่าอยู่นอร์เวย์เรียนภาษาประมาณ สามปีหรือสี่ปีนี่แหละค่ะ เพราะว่าที่เรียนนานธรรมดาปีหรือสองปีเขาก็จบกันแล้วนะคะ แต่ที่วาเรียนนานเพราะว่าที่วาอยู่มันเป็นเมืองเล็กๆ แล้วมันมี มีสอนภาษาแค่วันละสี่ชั่วโมงเองนะคะ มันเลย วาเลยใช้เวลานานในการเรียนภาษานะคะ แล้วบวกกับ เอ่อ วาได้งาน วาได้งานโรงงานปลาด้วยค่ะ วาก็เลย ไม่ค่อย เลยไม่คิดที่จะมาเรียนในเมือง แล้วทีนี้พอ พอเรียนผู้ช่วยพยาบาล คิดว่าจะเรียนผู้ช่วยพยาบาลแต่ วาคิดว่าวาทำไม่ได้ เพราะว่า วาก็ชอบดูแลคนป่วยนะคะ แต่ว่าวาไม่ชอบ <laughs> ทำความสะอาดเวลาเขาถ่ายอะไรเงี้ย มันเป็นความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าก็สา วาก็เคยดูแลคนมีอายุมา วาไม่ได้รังเกียจนะคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ ก็เลยไม่เรียนทางด้านนั้น วาก็เลยมาเรียนทางด้านกุ๊ก แต่ก็ยังไม่ได้ใบกุ๊กอาชีพนะคะ เพราะวาคิดว่าจะลงสอบปีนี้อะค่ะ สอบเอาใบกุ๊ก จะได้เป็นกุ๊กอาชีพเต็มตัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ วาก็คลิปนี้ก็รอขอลาไปก่อนนะคะ วาเสร็จงานเรียบร้อยแล้วก็จะไปออกกำลังกายต่อเลยค่ะ เพราะว่าจะวาก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ วาก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับช่องน้อยๆ สาววาวาค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย